สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง รักแฟนหวยนะครับเราก็มาพบกันอีก เช่นเคยนะครับก็ ห่าง หายไป 2-3 วันนะครับ ก็พอดีวันนี้ ได้สูตรเด่นล่างสูตรใหม่นะครับมานำเสนอนะครับ โดยสถิติก็เข้ามา17งวดติดนะครับเข้ามา17งวดติด สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเอามา ให้ชมกัน ใน2สูตรนะครับ คือจะเป็นสูตรเด่นล่าง3ตัวมาได้ 1-2 ตัวนะครับ กับ สูตร2ตัวล่างตรงๆ36คู่นะครับ เราจะมาตัดเลขให้ชมกันนะครับ ว่า อันนี้ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าเริ่มใช้จริงงวดแรก ในงวดวันที่ 16 มีนาคมนะครับ 2564 ก่อนอื่นเราไปดูสูตรเด่นเลขเด่นล่าง3ตัวมาได้ 1-2 ตัวก่อนนะครับ สถิติเข้ามา17 งวดนะครับสถิติเข้ามา17 งวด แต่ผมจะทำย้อนหลัง ให้ พ่อแม่พี่น้องได้ ดูเป็นแนวทางกัน10 งวดนะครับย้อนหลังสถิติ10 งวดนะครับแล้วเราไปลุ้น งวดที่ 11 ของ งวดวันที่ 16 มีนาคมนะครับ ว่าเลขจะเดินต่อหรือไม่นะครับ อันนี้ผมก็ได้วงไว้ แล้วนะครับว่า ก็ โดยวิธีคิดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเลขตัวนี้จะมาจากไหนเลขตัวนี้มาจากไหนเลขตัวนี้มาจากไหนนะครับ เราไปดูก่อนอื่นเราไปดูสถิติกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16/10 เลยนะครับ 16/10/64 นะครับ2บวก5บวก4นะครับเท่ากับ11ก็ วางเลข1นะครับนับเพิ่ม1แต้มนับเพิ่ม1แต้มนะครับ เราก็จะได้เลขเด่นล่าง3ตัวนะครับคือ1 2 3นะครับในงวดวันที่16ตุลานะครับ เลข2ตัวล่างเลขที่ออกก็คือ38ก็เข้าเลข3นะครับที่หลัก10นะครับ งวดวันที่11นะครับ 11/11 นะครับขอโทษทีครับงวดวันที่1นะครับทับ11นะครับ งวดวันที่1/11 2บวก0บวก1ก็เท่ากับ3นะครับ ก็ได้เลขเด่น ล่าง3ตัวคือ3 4 5นะครับ งวดวันที่1/11เลข2ตัวล่างเลขที่ออกคือ40นะครับ40 ก็เข้าเลข4นะครับที่หลัก10นะครับ งวดวันที่16นะครับ16/11 6บวก0บวก0ก็ได้6 7 8นะครับเลขเด่นล่างของเรา ส่วนเลขที่ออกคือ4 6นะครับก็เข้าเลข6ที่หลักหน่วยนะครับเข้าเลข6ที่หลักหน่วย งวดวันที่1/12นะครับ0บวก0บวก2เลขเด่นเราก็ได้2 3 4นะครับส่วนเลขที่ออก2ตัวล่างคือ8 4นะครับงวดวันที่1/12 8 4ก็เข้าเลข4นะครับที่หลักหน่วยนะครับ งวดวันที่16นะครับทับ12นะครับ16/12 9บวก0บวก7นะครับ9บวก0บวก7ก็เท่ากับ16นะครับก็วางเลข6นะเพิ่มทีละแต้มนะครับเราก็ได้เลขเด่นล่าง3ตัวคือ6 7 8นะครับ สำหรับเลข2ตัวล่างงวดวันที่16/12นะครับคือ70นะครับออก70ก็เข้าเลข7นะครับที่หลัก10นะครับเข้าเลข7ที่หลัก10งวดวันที่30/12นะครับ5บวก0บวก4ก็เท่ากับ9นะครับ ก็เราก็ได้เลขเด่นล่าง3ตัวคือ901นะครับ เลข2ตัวล่างงวดวันที่30ธันวาคมเลขที่ออกก็คือ19นะครับก็เข้าเลข1ที่หลัก10เข้าเลข9ที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้มา2ตัวนะครับ เข้าทั้ง10และหน่วยนะครับงวดวันที่1งวดวันที่17ครับงวดวันที่17ไม่มีใครแย่งพูดนะครับ <laughs> แต่ มันผิดพลาดไปเอง ไม่รู้จะรีบไปไหนเนาะ <laughs> เรามาดูงวดต้นปี64นะครับคืองวดวันที่17เดือน1นะครับ2บวก5บวก8นะครับก็ได้15นะครับเลขเด่นล่าง งวดวันที่17/1ก็คือ5 6 7นะครับ เลขที่ออกคือ15นะครับก็เข้าเลข5ที่หลักหน่วยนะครับเข้าเลข5ที่หลักหน่วย งวดวันที่1เดือน2นะครับ1บวก5บวก2เท่ากับ8นะครับ เราก็ได้เลขเด่นล่าง3ตัวนะครับ3ตัวมาได้1ถึง2ตัว ก็จะได้เลขเด่นล่างคือ890นะครับ เลข2ตัวล่างงวดวันที่1เดือน2นะครับ ก็97นะครับก็เข้าเลข9ที่หลัก10นะครับ งวดวันที่16/2นะครับ16/2คือ 7บวก5บวก0เท่ากับ12นะครับเลขเด่นเราคือ2 3 4นะครับ ส่วนเลขล่าง ผลที่ออกคือ39นะครับงวดวันที่ 16/2 นะครับเลข2ตัวล่าง ที่ออกคือ39ก็เข้าเลข3นะครับที่หลัก10นะครับ งวดวันที่1มีนาคมนะครับ 1/3 งวดที่ผ่านมานะครับเราได้4บวก5บวก8นะครับก็เท่ากับ17นะครับแล้วก็ได้เลขเด่นล่าง3ตัวคือ789ครับ ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่1มีนาคมนะครับ ที่ผ่านมา ก็ออก73นะครับก็เข้าเลข7ที่หลัก10นะครับ ส่วน งวดวันที่16มีนาคมนะครับ5บวก5บวก5เราไปดูกันนะครับว่าเลข5 3ตัวนี้มาจากไหนนะครับ เราไปดูวิธีคิดกันเลยครับ วิธีคิดนะครับ ก็คือ ผมจะใช้หลักพันนะครับหลักพันของรางวัลที่1บวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักร้อยบนนะครับแล้วไปบวกด้วยหลักร้อยขอโทษทีครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วย2ตัวล่าง5ครั้งนะครับ หลักพัน บวกกัน2ครั้งบวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยล่าง5ครั้ง บวกด้วยหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่1 1ครั้ง แล้วไปบวกด้วยหลักสิบ3ตัวล่างครั้งที่1 1ครั้งบวกด้วยหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2 3ครั้งนะครับผลลัพธ์ให้นับเพิ่มไปทีละแต้มนะครับ ก็จะได้เลขเด่นล่าง3ตัวนะครับ ตัวเลข5ตัวที่1นะครับเลข5ตัวที่1ดูตรงนี้นะครับเลข5ตัวที่1ก็มาจาก หลักพันบวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักร้อยบนนะครับก็จะออกมาเป็นตัวที่1นะครับ ตัวที่2ก็จะมาจากหลักหน่วยล่างบวกกัน5ครั้งนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวที่2ส่วนตัวที่3ก็จะมาจาก การใช้หลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่1บวกหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่1แล้วไปบวกด้วยหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2 3ครั้งนะครับก็จะออกมาเป็นเลข ตัวที่3นะครับ เมื่อบวกนำมาบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์ก็ให้นับเพิ่มทีละแต้มไป2ครั้งนะครับ เราไปดู งวดที่ผ่านมา รางวัลที่1เลขที่ออกคือ835 538นะครับ หลักพันคือเลข5นะครับบวกกัน2ครั้ง5บวก5ได้10คือเลข0นะครับ หลักร้อยคือเลข5นะครับ ก็ไปบวกกันเป็น15วางเลข5นะครับ ส่วน2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างเลข ที่ออกงวดที่ผ่านมาคือ73นะครับเลข3บวกกัน5ครั้งก็จะได้15ครับเอาหลักหน่วยลงมาวาง ก็เท่ากับเลข5นะครับ 3ตัวล่างครั้งที่1ของงวดที่ผ่านมานะครับคือ290 92บวกกับ9ก็เท่ากับ1นะครับ แล้วไปบวกด้วย หลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2นะครับ3ตัวล่างครั้งที่2คือ838 98ไปบวกกัน3ครั้งนะครับก็เท่ากับ24เอา4ไปบวกกับ1ตัวนี้ได้เลข5นะครับก็คือเลข5ตัวที่3นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปดู5บวก5บวก5ก็จะได้15นะครับวางเลข5นับเพิ่มทีละแต้มก็ได้5 6 7นะครับสำหรับเลขเด่นล่าง3แบบ3ตัวนะครับงวดวันที่16มีนาคมนะครับสูตรนี้เราได้เด่น5 6 7นะครับ5 6 7นะครับ เราก็ลุ้นนะครับว่า จะมา หลักไหนและเลขตัวไหนจะมา จะเดินต่อจริงหรือไม่อันนี้เราไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งผมก็ ไม่กล้าการันตีเต็มร้อยได้ว่า จะมา1,000,000% 100%จริงหรือไม่นะครับ ผมให้เพียงแค่ 99.99% นะครับที่จะมา เนื่องจาก เลขที่ผมทำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน อ้างอิงจากสถิตินะครับการเดินของตัวเลขนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม และนำไปพิจารณานะครับ เราไปดู ที่บอกไว้นะครับคือ สูตร2ตัวล่างกันต่อนะครับ2ตัวล่าง36คู่นะครับสูตรใหม่นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เราไปดูวิธีคิดกันเลยนะครับดูวิธีคิดกันเลยสถิติผมทำให้ดู10งวดนะครับ10งวดก็เข้านะครับ38นะครับ ผมจะใช้หลัก10นะครับใช้หลัก10 6ตัวใช้หลักหน่วย6ตัวนะครับเมื่อมาจับคู่กันแล้วก็จะได้36คู่ตรงๆนะครับสถิติเข้ามา22งวดติดนะครับ เราก็ไปดูที่ตัวเลขกันเลยนะครับของสถิตินะครับเริ่มจากงวดวันที่10ตุลานะครับ16ตุลานะครับ16/10หลัก10 3หลักหน่วย8นะครับ1เดือน11หลัก10 4หลักหน่วย0นะครับเลขออก38นะครับ งวดวันที่16งวดวันที่1 11/11ก็เลข4ออก40นะครับก็นี่นะครับนี่ครับ งวดต่อมาก็2ตัวล่างเลขที่ออกคือ46นะครับงวดวันที่16/11ก็หลัก10คือเลข4หลักหน่วยคือเลข6นะครับ งวด วันที่1 เดือน12นะครับเลข2ตัวล่างเลขที่ออกคือ84นะครับหลัก10นี่คือเลข8หลักหน่วยคือเลข4นะครับ งวดวันที่16/12 2ตัวล่างเลขที่ออกคือ70นะครับหลัก10ก็เข้าเลข7หลักหน่วยเข้าเลข0นะครับ ส่วน งวดวันที่30/12นะครับ2ตัวล่างเลขที่ออกคือ19นะครับหลัก10นี่นะครับเลข1หลักหน่วยคือเลข9นะครับ งวดวันที่17/1นะครับ2ตัวล่างเลขที่ออกคือ15นะครับ หลัก10เลข1นะครับหลักหน่วยเลข5นะครับ งวดวันที่10งวดวันที่1นะครับทับ2นะครับ เลขที่ออก2ตัวล่างคือ97นะครับหลัก10นะครับ หลักหน่วยนะครับ หลัก10เลข9หลักหน่วยเลข7นะครับ เราไปดูงวด16นะครับทับ2เลขที่ออกคือ39นะครับ หลัก10เลข3หลักหน่วยเลข9นะครับ งวดวันที่13นะครับขอโทษที งวดวันที่1เดือน3นะครับหลัก10นะครับ เราได้2 4 5 6 7นะครับ หลักหน่วยเราได้2 3 7 8 9 0นะครับ เลขที่ออกก็คือ2ตัวล่างคือ73นะครับ เลข7เลข3นะครับ36คู่มีโอกาสเข้าได้ทั้งล่างบน นะครับ ก็ งวดที่ผ่านมา2ตัวบนออก38นะครับ มีโอกาส งวดวันที่16/2เลขออก603นะครับนี่ไม่มีเราไปดูงวดวันที่16มีนากันเลยดีกว่านะครับ เรา ไปดูวิธีคิด หลักสิบนะครับหลักสิบแบบ6ตัวหลักสิบล่างแบบ6ตัวนะครับวิธีคิดนะครับ ผมก็จะใช้หลักสิบ3ตัวล่างครั้งที่1นะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ ไปบวกด้วยหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่3นะครับ แล้วไปบวกด้วยหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่4นะครับบวกด้วยหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่4นะครับแล้วบวกด้วยเลข2คงที่ ผลลัพธ์ให้นับเพิ่มไปทีละแต้มจนครบ6ตัวนะครับ ก็จะได้เด่นหลัก10ล่างแบบ6ตัวนะครับ ส่วนวิธีคิดของหลักหน่วยนะครับวิธีคิดของหลักหน่วยล่างแบบ6ตัวนะครับ ก็จะใช้หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับบวกด้วยหลักร้อยบน2ครั้งบวกด้วยหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่2 2ครั้งนะครับ เมื่อได้ผลลัพธ์นะครับให้นับเพิ่มไป1แต้มนับเพิ่มไป4แต้ม แล้วก็นับเพิ่มไป1แต้มอีก3ครั้งนะครับเราก็จะได้หลักหน่วยล่างแบบ6ตัวนะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคมนะครับหลัก10ล่างแบบ6ตัวผมได้4 5 6 7 8 9นะครับ4 5 6 7 8 9หลักหน่วยผมแบบ6ตัวนะครับหลักหน่วยล่างแบบ6ตัวผมทำได้6 7 1 2 3 4นะครับมันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่าพ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาวิธีคิดคำนวณ ไปคิดดูนะครับ แล้วเราเอาไปจับคู่นะครับ ผมจะจับคู่ให้ในงวดวันที่ 16 มีนาคมนะครับ โดย จับคู่ได้6แถวหลัก10มี6ตัววางไว้6แถวนะครับ แนวตั้ง แล้วเอาหลักหน่วย6ตัวไปวาง ตามสูตรหลักของหลัก10ที่เราวางไว้6แถวนะครับ แล้วผมจะมาตัดด้วยแต้มนะครับตัดด้วยแต้ม โดยแต้มงวดนี้ผมทำได้4 5 7 8 0นะครับ การเด่นของแต้มก็คือ เด่นจากเลขฝั่งซ้ายนะครับไปหาขวามือครับเด่นสุดอ่อนลงไปเรื่อยนะครับ เด่นแต้มเด่นคือแต้ม4นะครับรองด้วยแต้ม5นะครับ อันนี้ เราก็ไปจับคู่กันได้36คู่นะครับหลัก10 4 5 6 4 5 4 5 6 7 8 9นะครับหลัก10ส่วนหลักหน่วยเราก็ได้คือ6 7 1 2 4 3 3 2 3 4นะครับ หลักหน่วย6 7 1 2 3 4นะครับเราก็ไปวาง พอรวมกันได้36คู่นะครับผมก็จับตามแต้มนะครับจับตามแต้มไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณากันเลยนะครับจับตามแต้มก็จะได้16คู่นะครับที่ได้แต้มนะครับจาก36คู่เราก็ตัดออกไปได้20คู่แล้วนะครับ ก็เหลือ16คู่นะครับ จาก36เหลือ16คู่ก็ คู่เด่นคือ เด่นตามแต้ม86กับ77นะครับ เด่นรองลงมาตามแต้มคือแต้ม5คือ41 87 96นะครับแต้ม5รองลงมาคือแต้ม7 8 43นะครับกับ52นะครับแต้ม7แต้ม8คือ44 53 62 71นะครับ แต้ม10คือ46 64 73และ82 91นะครับ แล้ว จากสูตรเด่นนะครับเรามาตัดจากสูตรเด่นเมื่อสักครู่นะครับ เรามองไปที่ นี่นะครับ5 6 7ชุดที่มี5 6 7นะครับ มีเลข6มีเลข7มีเลข7มีเลข6นะครับมีเลข5นะครับมีเลข5มีเลข6 5 6 7นะครับมันก็จะเหลือ ปุ๊บ ใช้ต่างสีนะครับจะได้ไม่งงนะครับ ก็จะมีนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ลดเหลือ11คู่แล้วนะครับลดเหลือ11คู่นะครับ ลดเหลือ11คู่ให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาครับ8 6 7 7นะครับ8 7 9 6นะครับ5 2 5 3 6 2ครับ7 1 4 6 6 4 7 3เพิ่งออกไป ไม่น่าออกซ้ำนะครับน่าจะตัดทิ้งนะครับก็จะเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับเหลือ10คู่นะครับเหลือ10คู่ แล้วเราไปดู เลขที่เด่นสุด <coughs> เราไปดูจับนี่ครับจับนี่ จับชนตัวนี้ครับ สูตรกับสูตร2ตัวล่างสูตรใหม่เช่นกันครับสูตร2ตัวล่างสูตรใหม่เราเอา10คู่นี้นะครับมาจับชนกับ อันนี้นะครับ ทำยังไงถึงจะมองชัด อย่างนี้ชัดไหมเอ่ย10คู่ มาจับกับ6คู่นะครับอันนี้เราไปดูที่ว่า ใน ชุดนี้นะครับมีเลขไหนที่ชน ตัวไปและตัวกลับนะครับ ชนเด่นสุดนะครับ เราไปดูเด่นสุดนะครับ เด่นสุดก็คือ ปาบ64นะครับ และตัวนี้ เป็นตัวรองนะครับเป็นตัวรองเนื่องจากชนกันด้วยเลขที่กลับนะครับ ก็จะมี ให้พ่อแม่พี่น้องได้ พิจารณากันอยู่2ชุดนะครับสำหรับ นี่ชุดกันอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ ก็จะ เน้นนะครับเน้นไปที่64นะครับ กันเท่ากับ86 68นะครับแล้วก็46นะครับ แบบนี้นะครับ2ตัวล่าง มีให้พ่อแม่พี่น้องได้นำไปพิจารณากันแบบนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ ลองนำไป เทียบกับ อาจารย์นักคำนวณท่านอื่นดูนะครับเผื่อมันจะมีเลขไปตรงกับอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องได้ ติดตามอยู่นะครับ ผมมี สูตร อีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งคือสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับมันเข้าตัวกลับนะครับ เลขที่ออก73นะครับ แต่ ในสูตรมันออกได้37นะครับสูตรนี้เป็นสูตร16คู่ตรงๆนะครับแต่งวดที่ผ่านมา มันเข้าตัวกลับนะครับเราไปดู เราไปดูกันนะครับ สำหรับงวดวันที่16มีนาครับคือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้มันจะได้50 51 54 55 70 71 74 75 01 00 01 04 05นะครับ40 41 44และ45นะครับ สำหรับสูตรนี้มันจะไปชนเอากับ สามสูตรมันจะชนอยู่ที่เลข41นะครับ41 41ซึ่งได้5แต้มนะครับเป็นแต้มรองนะครับ41ฝากไว้อีก1คู่แล้วกันนะครับคือ41นะครับ41ผมจะขอฝากแนวทาง เด่นล่างนะครับ4 1 2 3 4 5 5คู่นะครับ เน้นคือ64นะครับ ตัวกันคือ86 68และ46นะครับ เอาอย่างนี้นะ เขียนให้พ่อแม่พี่น้องได้ ดูนะครับ นี้ชุดที่ชนเด่นเยอะนะครับ ชนเด่นเยอะนะครับ ชนเด่นรองนะครับ รวมเป็น5คู่ครับ5คู่นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับเด่น5คู่ครับ เด่น5คู่2ตัวล่างเด่น5คู่นะครับ6/3/64นะครับ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่าง แต้มล่าง2ตัวล่างนะครับ ก็ ขอฝาก ให้พ่อแม่พี่น้องได้นำไป พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับตามนี้นะครับสำหรับเลข2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างงวดวันที่16เดือน3เดือน ทับ64นะครับ ถ้ามันมีเลขถูกใจอะไรยังไงก็ ฝากแนะนำเพื่อนนะครับฝากกดติดตาม ลองเข้ามาชมดูนะครับ แนวทางนะครับแนวทางฟรีๆนะครับ พร้อมวิธีการคิดการคำนวณนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้นำไปใช้นำไปพิจารณากันนะครับ ว่า เพื่อมันจะเอาไป มีเลขโดนใจมีเลขตรงใจนะครับ ตามที่ พ่อแม่พี่น้อง ได้เข้ามาชมกันนะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามกดคอมเมนต์ เข้ามานะครับ และกดเข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากแนวทาง2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างสูตรใหม่กับ สูตรเด่นล่างสูตรใหม่นะครับ สูตรเด่นล่างสูตรใหม่เราเน้นไป ชุดที่มีเลข6นะครับ เนื่องจากชนกันหลายสูตรนะครับ งวดนี้ผมก็ <coughs> ขอเน้น เหมือนเดิมนะครับวิ่งล่างคือเลข6นะครับวิ่งล่างคือเลข6 6 4 6 8 8 6เนี่ยให้พ่อแม่พี่น้องก็ลอง นำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ว่า จะมาตามนี้หรือไม่นะครับขอเน้นไว้ตามนี้นะครับ แต่รู้สึกว่าเลข6 4ผมไปดูหลายแผงแล้วมันไม่เหลือเลยนะครับไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร มันไปชนเอากับเลข อะไรของใครเข้าหรือเป็นเลขพศอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เลขตัวนี้ระวังจะอั้นนะครับ เลขอายุคนดังนะครับอายุคนดังของ ยุคนี้นะครับอายุคนดังของยุคนี้นะครับ ระวังอั้นนะครับวันเกิด29มี21หรือ29ไม่แน่ใจมีนา21มีนาเนาะน่าจะใช่ อายุคนดังนะครับ กลัวจะอั้น ก็ฝากแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากไว้ให้พิจารณานะครับ ขอบพระคุณนะครับ ทุก พี่น้องทุกคนทุกท่านที่กดเข้ามาชมนะครับเป็นกำลังใจ กดเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ ขอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ แนวทางไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ